จะเป็นยังไง ถ้านักข่าวคนหนึ่งต้องมาดูแลเด็กกว่า 60 ชีวิต หาเลี้ยงปากท้องความเป็นอยู่ให้ปลอดภัยจากความวุ่นวายสงคราม ภาพยนตร์นี้มีชื่อว่า The Children of หวงซือ โดยมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงของวีรบุรุษ ผู้ช่วยต่อชีวิตให้ชนกลุ่มหลังได้มีชีวิตต่อ เรามาเริ่มชมกันได้เลย ยิมมวยแห่งหนึ่ง ณ เมืองเซี่ยงไฮ้ปี 1937 แอนดี้และจอร์จเขาสองคนได้เป็นเพื่อนกัน โดยแอนดี้ทำงานเป็นสื่อ และต้องเดินทางไปนานกินในเช้าวันถัดไป และจะต้องกลับมาแต่งงานในช่วงวันอังคารที่จะถึงนี้ โดยทำหน้าที่เป็นสื่อ จอร์จจึงพาแอนดี้ไปสังสรรค์ในงานเลี้ยง และในช่วงนี้ก็กำลังเข้าสู่สถานการณ์สงครามการเมืองของจีนอยู่ เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามารุกราน จอร์จได้เดินออกมาข้างนอกงานเลี้ยงพร้อมกับเดวิดหารือว่าแต่ละฝ่ายนั้นควรทำอย่างไร โดยได้บอกแผนการไว้ว่าเขาจะทำหน้าที่ขนส่งยุทธภัณฑ์ทางยาเข้าไปส่งภายในพื้นที่สงครามตามที่ตกลงกับแอนดี้ไว้ แลกกับสัญลักษณ์กาชาดรูปกากบาทสีแดง หน่วยแพทย์สนาม พร้อมกับรถบรรทุกเช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่ขับรถบรรทุกออกไปยังพื้นที่สงคราม โดยได้ลักลอบพาตัวนักข่าวจากคู่ตรงข้ามสงครามเข้าไปด้วย สภาพบ้านเมืองในเขตนั้นเรียกได้ว่าเป็นหายนะโดยแท้จริง พิษภัยสงครามที่ฆ่าชีวิตผู้คน บ้านเมืองที่เหลือแต่เพียงซาก กระทั่งสุนัขกำลังแคะร่างที่นอนเกลื่อนอยู่ริมข้างทาง จอร์จที่เข้ามาถึงในพื้นที่จึงได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นสกู๊ปข่าว จนเขานั้นได้เข้ามาในอาคารแห่งหนึ่ง เพื่อซ่อนตัวพร้อมกับเอกสารร่วมไปด้วย ในระหว่างนั้นเองรถของทางฝั่งญี่ปุ่นก็ได้เคลื่อนเข้ามา พร้อมกับนำพาพลเมืองในแถบนั้นย้ายไปพื้นที่ลาน ประชาชนเหล่านั้นต่างมีทั้งลูกเด็กเล็ก เด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย ผู้สูงอายุทั่วไปในพื้นที่ให้มารวมตัวกัน ก่อนที่ทหารญี่ปุ่นจะจัดการสั่งทัพและหันกระบอกปืนระดมยิงไปที่ฝูงชน จอร์จกำลังแอบถ่ายอยู่ที่บริเวณนั้น ได้เห็นการก่ออาชญากรรมสงครามในครั้งนี้ทั้งหมดได้แต่ถ่ายรูปเอาไว้สำหรับเป็นสกู๊ปข่าวของเขาเพียงเท่านั้น เขาลงมาข้างนอกอาคาร หลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป พร้อมกับกองเพลิงที่กำลังแผดเผาร่างของผู้คนจากเหยื่อสงครามในครั้งนี้ เขาเดินเตร่ไปในพื้นที่สงคราม จนได้พบกับทหารญี่ปุ่นกำลังลาดตระเวน และโดนจับเข้าเพื่อสอบสวน ทหารญี่ปุ่นจึงได้ภาพหลักฐานจากกล้องของเขาว่าสามารถจับภาพการก่ออาชญากรรมสงครามสังหารหมู่ครั้งนี้ได้ จอร์จจึงถูกพาตัวไปสำเร็จโทษเพื่อปกปิดหลักฐานไม่ให้ถูกแพร่ออกไป เขาถูกบังคับให้คุกเข่าก้มหัวลง ยื่นคอไปข้างหน้า การสำเร็จโทษที่เขาจะได้รับนั้น เป็นการสำเร็จโทษที่บริเวณศีรษะด้วยดาบของญี่ปุ่น เพชฌฆาตชักดาบขึ้นมาเหนือท้องฟ้า ก่อนที่จะฟาดลงมาที่สะบัดเขา เสียงปืนได้ดังขึ้น ลูกกระสุนพุ่งไปตัวที่เพชฌฆาตทำให้เขานั้นล้มลงโดยทันที ก่อนที่จะรั่นรัวนับ10นัดใส่ทหารโดยรอบ เขาถูกช่วยเหลือไว้และพาตัวไปยังออฟฟิศสถานภากรเก่าแถวนั้น แจ็คได้อธิบายพร้อมเสนอแนวทางช่วยเหลือให้จอร์จนั้นได้ออกไปจากนานจิง และนำสิ่งที่เขาได้พบเจอนั้นออกไปบอกเล่าสู่สาธารณชน ก่อนที่ทุกคนจะพากันออกไปในพื้นที่สำนักงานสรรพากร และรอดูระเบิดเวลาที่ตั้งทิ้งเอาไว้ แจ็คพาจอร์จเดินออกไปสักพักก่อนที่จะพบกับเพื่อนของจอร์จและสำนักข่าวอีกคนหนึ่งที่ลักลอบเข้ามากับเขาในตอนแรกที่ถูกพวกทหารญี่ปุ่นจับได้ และสังหารพวกเขาอย่างไร้ปราณีต่อหน้าต่อตาของจอร์จ จอร์จเผลอส่งเสียงดังออกมา พวกทหารญี่ปุ่นรู้ตัวจึงเข้ามาหันเหความสนใจมาไล่ล่าจอร์จและแจ็คทั้งคู่วิ่งกระโดดลงน้ำกันไป ปรากฏว่าจอร์จนั้นถูกยิงระหว่างการว่ายน้ำหลบหนีและได้มาเกยตื้นณบริเวณใกล้ๆผ่านการช่วยเหลือของแจ็คเช้าวันรุ่งขึ้นเขาตื่นมาที่โรงพยาบาลสนามเขานั้นพ้นขีดอันตรายแล้วระหว่างนี้ทำให้เขาได้รู้ว่ากองกำลังของแจ็คนั้นคือฝั่งของคอมมิวนิสต์ที่ดำเนินการต่อสู้เพื่อปลดแอกจากประเทศญี่ปุ่นและกองกำลังของเขานั้นไม่ได้ร่วมแรงร่วมใจกับกองทัพฝั่งเจียงไคเช็คอันซึ่งเป็นเชื้อชาติเดียวกันแต่คนละอุดมการณ์ที่คบค้าเฉพาะกิจไม่ได้เป็นมิตรกันอย่างถาวรโดยกองทัพฝั่งเจียงไคเช็คอัน ได้เดินผ่านพื้นที่ที่แจ็คและจอร์จกำลังรอรถไฟอยู่ทันใดนั้นกองบินของฝั่งทหารญี่ปุ่นก็ได้บินโฉบขึ้นมาทิ้งระเบิดใส่กองทัพจนราบจอร์จที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นจึงเอียงกับสถานการณ์และภัยสงครามเขาได้รับคำแนะนำจากแจ็คให้เดินทางไปยังตะวันตกเฉียงใต้ที่ที่ถูกเรียกว่าหวงซือพื้นที่ดังกล่าวเป็นการปกครองของฝั่งคอมมิวนิสต์จอร์จได้นั่งรถไฟไปเพื่อเดินทางไปตามคำแนะนำของแจ็คเขาได้เดินทางมาถึงสถานที่นี้แจ็คได้บอกกับเขาและได้รับการต้อนรับจากหลิวซื่อไข่ที่นี่อับจนข้นแขนไม่มีแม้กระทั่งข้าวประทังชีวิตจอร์จใช้ชีวิตทั้งหมดไปกับวันนั้นหาอาคารบริเวณนั้นนอนเพื่อให้ผ่านพ้นไปรุ่งเช้าก่อนตะวันขึ้นเขาถูกปลุกให้ออกไปด้านนอกเมืองถูกล่อให้ไปรุมทำร้ายจากพวกเด็กในหมู่บ้านโดยคำสั่งของหลิวซื่อไข่แต่ลีได้เข้ามาห้ามได้ทันก่อนหน้านี้แจ็คได้พบกับลีแล้วนางเป็นแพทย์ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสนามและเหตุผลที่แจ็คนำสถานที่นี้ให้กับจอร์จนั้นก็เป็นเพราะว่าการชี้นำของลีเช่นเดียวกันลีทั้งช่วยหาเลี้ยงนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับประชาชนได้มีกินมีใช้และรักษาอาการผิดปกติต่างๆให้กับชาวบ้าน นี่คือเหตุผลที่นางนั้นสามารถมีแต้มต่อกับคนอื่นในพื้นที่ได้ ระหว่างที่กำลังทานข้าวหลีก็ได้เล่าเรื่องประวัติของหลิวซื่อไข่ให้ฟังคร่าวๆเขาเห็นพ่อถูกสำเร็จโทษต่อหน้าเห็นแม่ถูกขืนใจและสำเร็จโทษตามมาพี่สาวเองก็เช่นกันเขาจึงต้องหนีมากบดานนอกเมืองอย่างที่เห็นสถานที่ดังกล่าวเป็นเหมือนกับบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้าไม่มีครูไม่มีการศึกษาการเข้าใจถึงพื้นที่ความเป็นอยู่จริงมีตามมีตามเกิดเช้าวันต่อมาหลีก็ได้คิดค้นแป้งสำหรับไล่และบรรเทาอาการจากเหาซึ่งการนำเสนอให้จอร์จนั้นเป็นตัวแสดงผลที่ได้คือดีเกินคาดทุกคนในหมู่บ้านเริ่มหันมาใส่ใจเรื่องความสะอาดบนเนื้อตัวเริ่มตัดผมให้สั้นลงเพื่อลดปัญหาเหาติดหัว เริ่มใช้แป้งที่หมอลีคิดค้นขึ้นมาอาบน้ำรักษาทำความสะอาดกันยิ่งขึ้นตกค่ำจอร์จก็เริ่มเปิดใจเล่าถึงประวัติของตนเอง ที่เลือกมาดำเนินเส้นทางนี้ตั้งแต่ไปอยู่ญี่ปุ่นเพื่อเรียนรู้ภาษาจนถึงเหตุการณ์ต้นเรื่อง จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นหมอลีนั้นจำเป็นต้องเดินทางไปยังสถานพยาบาลเพื่อไปทำธุระต่อโดยได้บอกให้จอร์จนั้นดูแลสถานที่นี้ด้วยนางจะกลับมาในอีก2 เดือนข้างหน้าจอร์จยืนกรานว่าไม่เอาด้วยพร้อมบอกว่าจะออกจากหมู่บ้านดังกล่าว เขาจึงเดินออกไปจากหมู่บ้านย้อนกลับมามองดูแล้วครุ่นคิดสักพักก่อนที่จะย้อนกลับมาดูแลพวกเด็กๆอีกครั้งเวลาผ่านไปจอร์จก็เริ่มคุ้นเคยกับความเป็นอยู่เด็กๆในหมู่บ้านก็เริ่มให้ความยอมรับในตัวของเขา เขาช่วยทำนุบำรุง สร้างพื้นฐานความเป็นอยู่ให้เหมาะสมกับที่ที่ควรจะเป็นมากขึ้น ไฟฟ้า กีฬา สันทนาการ กระทั่งการศึกษาดังที่เด็กในวัยดังกล่าวนั้นสมควรได้รับ ต่อมาจอร์จก็ได้เดินทางไปพบกับคุณหวาง ผู้คุมการค้าในพื้นที่นั้น โดยจอร์จได้ให้ข้อเสนอเป็นการค้าพืชผลทางการเกษตร โดยทางคุณหวางนั้นเพียงจ่ายเป็นเมล็ดพืช แล้วทางจอร์จนั้นก็นำผลผลิตจากพืชพันธุ์เหล่านั้นมาจ่ายตอบแทน เมื่อกลับถึงบ้าน จอร์จดำเนินการเตรียมหน้าดินสำหรับการเพาะปลูก ให้บวงสรวงเทพเจ้าตามธรรมเนียมท้องถิ่น ในที่สุดหลายวันผ่านไป พืชพันธุ์ที่ได้รับก็งอกงามอุดมสมบูรณ์ จนลีได้กลับมาเห็นยันหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้สภาพความเป็นอยู่ได้แปลกตาไปมาก ก่อนที่เขาจะมา นักเรียนเริ่มสอนภาษากันเองภายใน มีไฟฟ้าสำหรับแสงสว่างในยามค่ำคืน ก่อนที่ทันใดนั้น ไฟฟ้าที่มีก็ได้ดับลง เพราะหลิงซื่อไข่ได้เอาขวานทุบทำลายมอเตอร์ไฟฟ้าจนพัง เช้าวันรุ่งขึ้น จอร์จต้องตื่นขึ้นมาเพื่อดำเนินการซ่อมเครื่องปั่นไฟฟ้า หลิวซื่อไข่ยังคงแสดงท่าทีไม่พอใจ ตัดภาพมาที่ณช่วงเวลาถัดมา จอร์จได้เดินทางออกไปนอกหมู่บ้านพร้อมกับนักเรียนของเขา โดยจูงม้าและแพะออกมาเดินเล่นด้วย จนกระทั่งนักเรียนของเขานั้นได้แหงนขึ้นฟ้า เห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดของญี่ปุ่นเข้า จนเกิดอาการหวาดกลัวขึ้นมา จอร์จนั้นต้องเข้าไปปลอบโดยทันที จนพวกเขานั้นกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง พบเจอเข้ากับลีที่กำลังยืนรอจอร์จอยู่ ลีโกรธมากที่ก่อนหน้านี้จอร์จได้ย้ายของนางออกไปห้องอื่น โดยที่ลีนั้นไม่ได้ขอร้องเลย เป็นเพียงแค่เจตนาดีของจอร์จที่อาสาทำให้เพียงเท่านั้น ก่อนที่นางจะควบม้าและออกไปจากเมืองโดยไม่ปริปากใดๆทั้งสิ้น ลีเดินทางเข้าเมืองไปพบกับคุณหวาน ผู้คุมการค้าในบริเวณนั้น ที่นั่นมีลุงมากหน้าหลายตากำลังยืนล้มป่วยและเมามายกับการสูบฝิ่นที่ทะลักเข้ามาในประเทศ หมอลีได้พยายามช่วยได้เพียงบรรเทาอาการเพียงเท่านั้น ลีมาที่นี่เพื่อร้องขอมอร์ฟีนเพื่อใช้ในการแพทย์จากคุณหวาง นางให้มอร์ฟีนกับหมอลีอย่างที่เธอร้องขอ พร้อมทั้งให้ฝิ่นเพื่อใช้ระงับอาการแทนการใช้มอร์ฟีนอีกด้วย ตัดภาพมาที่หมู่บ้าน คุณหวางและจอร์จกำลังนั่งดื่มชานม เด็กๆกำลังเล่นบาสอย่างสนุกสนาน เวลาล่วงเลยผ่านไป6 เดือน กับการบูรณะชุมชนแห่งนี้ คุณหวางนั้นประทับใจในตัวของจอร์จเป็นอย่างยิ่ง ก่อนที่นางจะให้หนังสือเส้นทางสายไหม โดยมาโคโปโลเส้นทางการค้าเชื่อมต่อระหว่างตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกัน ให้กับจอร์จได้ศึกษาและก่อนตกลงเป็นคู่ค้าอย่างฉันมิตร วันหนึ่งจอร์จได้เห็นผู้อพยพเดินทางผ่านมาระหว่างที่เขากำลังจูงม้าไปเดินเล่น เขาเข้าไปทักทายกับชาวบ้านที่กำลังเดินทางอย่างฉันมิตร หยอกล้อไปมาตามภาษาตัวของเขา ทันใดนั้นกองบินของฝั่งญี่ปุ่นที่เห็นฝูงชนกำลังเดินทาง เขาได้จู่โจมอย่างไม่ทันตั้งตัว ต่างฝ่ายต่างหนีตายไปคนละทิศคนละทาง จนกระทั่งสถานการณ์เริ่มสงบลง มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากเหตุการณ์ดังกล่าว จอร์จที่เอาตัวรอดมาได้พร้อมกับอุ้มเด็กคนหนึ่งไว้ พบว่าพ่อแม่ของเด็กๆเหล่านั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว จอร์จจึงได้พาเด็กกับพี่น้อง4คนเข้าไปยังหมู่บ้านที่ตนเองดูแลอยู่ ภาพตัดมาที่เมืองหลินเปา เมืองที่ผู้อพยพก่อนหน้านี้เดินทางมาจากเมืองนั้นเอง ได้มีการก่อสงครามทิ้งระเบิดในเมือง ผู้คนบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ในโรงพยาบาลสนามที่นั่นเอง หมอลีนั้นก็อยู่ดูแลรักษาผู้ที่รับบาดเจ็บจากสงครามนี้ด้วย ลีเข้าไปอภิปรายถึงปัญหาที่มีกับแจ็คที่อยู่ที่นั่นว่า ปัญหาของทหารนั้นไม่ได้เป็นที่บาดแผลจากสงครามใดๆ แต่เป็นเรื่องอดอยากปากท้องที่รับกันไม่ทั่วถึง ถึงอย่างนั้นแจ็คเองก็ใจเย็น ถอดชุดเครื่องแบบคอมมิวนิสต์ออกไปแล้วบอกให้ลีนั้นอพยพออกไป เขานั้นอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวสักพัก ลีที่จำใจต้องเดินทางอพยพพร้อมกับผู้ป่วย แจ็คได้ให้สัญญาไว้เพียงจะดูแลพื้นที่ดังกล่าวนั้นให้เป็นไปอย่างดีที่สุดที่เขาสามารถทำได้ ก่อนจากลากัน หลีขึ้นรถไปพร้อมกับทหารพยาบาล ทันใดนั้นกองบินได้ทิ้งระเบิดลงตรงอาคารที่แจ็คนั้นได้อาศัยอยู่ ตอนนี้ไม่รู้ว่าแจ็คนั้นเป็นตายร้ายดีอย่างไร การเดินทางนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก ผู้ป่วยที่ต้องพยุงตัวเองให้เดินกองทัพไปได้ ภาพตัดมาที่จอร์จกำลังนอนหลับอยู่ที่หมู่บ้าน เขานั้นได้ฝันถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เขาได้พบเจอมา ความรุนแรงของสงคราม เห็นความสูญเสียเพื่อนของเขาต่อหน้าต่อตา หรือแม้กระทั่ง การสูญเสียครั้งใหญ่นั่นเอง ทันใดนั้นมีชายปริศนาคนหนึ่งได้เดินมาปลุกเขากลางดึก เขาตื่นขึ้นมาอย่างงัวเงียและได้พบว่าเซนได้มาปลุกเขา โดยเขานั้นได้มากับแจ็คที่ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้ ทั้งคู่เดินถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันสักพัก จนกระทั่งรุ่งเช้าหลีได้เดินทางมาชุมชนที่จอร์จอาศัยอยู่อีกครั้ง จอร์จเข้าไปโอบกอดลีสภาพที่อิดโรย พาตัวนางไปพักผ่อนที่ห้องเตรียมไว้สำหรับนาง เขาได้นำอาหารและเครื่องดื่มมาให้นาง พร้อมกับได้บอกว่าแจ็คก็อาศัยอยู่ที่นั่นด้วย และตอนนี้ก็กำลังป่วย หลีได้ยินเข้าจึงได้ไปพบตัวแจ็คเพื่อเช็คอาการ แจ็คนั้นป่วยเป็นไข้มาลาเรีย ต้องเร่งรักษาอย่างด่วน เวลาผ่านไป จอร์จที่กำลังสอนหนังสือเด็กๆ ถูกขวางการสอนเนื่องจากพรรคฝั่งตรงข้ามชาตินิยมกำลังเข้ามาตรวจสอบ หาว่าเขานั้นเป็นคอมมิวนิสต์ จอร์จถูกนำตัวไปคุมขังเนื่องจากความเคลือบแคลงในตัวของเขาว่าเป็นพวกต่างแดนไม่ต่างอะไรจากญี่ปุ่น คอมมิวนิสต์ หรือผู้มาเผยแพร่ลัทธิ จนคุณหวางได้เข้ามาไกล่เกลี่ยให้เขาได้เป็นอิสระ ตอนนี้เด็กในชุมชนก็ได้ถูกนำเข้าไปเกณฑ์ทหารอยู่ฝั่งชาตินิยม โรงเรียนเด็กกำพร้าก็ถูกปิดตัวลง คุณหวังก็ได้แต่ร้องขอให้จอร์จนั้นอาศัยอยู่ที่นี่ใต้อานัตของนางไปก่อน ตัดภาพมาที่หมู่บ้านชุมชน จอร์จได้เข้ามาพูดคุยกับลี หารือกันว่าจะอพยพย้ายถิ่นออกไปให้ห่างจากประเทศแม่ อันเป็นพื้นที่สงคราม ข้ามฟากไปยังขอบทะเลทราย เพราะคาดว่าที่นั่นเองคือพื้นที่ที่ปลอดภัย หลังจากรุ่งเช้าวันนั้นเอง จอร์จก็ได้ปลุกระดมเด็กๆในชุมชนให้ร่วมด้วยกับตน ทุกคนที่ยอมรับในตัวจอร์จและเห็นถึงความอุตสาหะมาโดยตลอด และก็เชื่อมั่นในตัวของเขา จอร์จจึงได้ให้ทุกคนช่วยกันรวบรวมเก็บข้าวของออกเดินทาง ก่อนเริ่มต้นออกเดินทาง จอร์จได้เดินทางไปกล่าวอำลาคุณหว่างที่ช่วยเขามาตลอด รวมไปถึงการเจรจาให้เขานั้นได้เป็นอิสรภาพจากชาตินิยมทำให้เราได้รู้ว่าคุณหว่างนั้นได้ยอมเอาร่างกายของตนเข้าแลกเพื่อให้จอร์จนั้นได้เป็นอิสระ จอร์จได้ทวนรายชื่อเด็กอีกครั้งเพื่อเช็คจำนวนว่ามีเด็กหายไปหรือไม่ ซึ่งมีรายชื่อหนึ่งที่กำลังนั่งเศร้าอยู่บริเวณหมู่บ้าน จอร์จเห็นว่าพืชพันธุ์ต่างๆกระจัดกระจายและเละเทะไปหมด ก็รู้ได้ทันทีว่าเด็กคนดังกล่าวนั้นเสียใจขนาดไหน จอร์จได้เข้าไปปลอบอย่างอ่อนโยนว่า เดี๋ยวเราค่อยทำฟาร์มกันใหม่นะ ก่อนที่จะได้ยินเสียงประหลาดที่คานด้านบน เมื่อจอร์จเงยหน้าขึ้นไปนั้น เขาก็ได้พบกับลูกศิษย์คนแรกที่เขาช่วยสอนหนังสือให้ เขาปลิดชีพด้วยการผูกคอตัวเอง ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจจากการจากไปของเด็กนักเรียนที่ได้ผูกคอตนเอง แต่ทุกคนต้องดำเนินการตามแผนต่อไป ในคืนนั้นเอง เหล่าเด็กๆและจอร์จก็ได้ลักลอบการออกเดินทาง เนื่องจากเหล่าเด็กๆนั้น ต้องบรรจุลงไปเกณฑ์ทหารเมื่อถึงกำหนดเวลา พวกเขาเดินทางจนกระทั่งรุ่งเช้า ค่ำไหนนอนนั่นเป็นอย่างนั้นอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งคืนนั้นหลินซือไข่ที่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันพร้อมกับปืนยาวที่แจ็คได้มอบไว้ แต่ได้พบเข้ากับหน่วยสำรวจจากฝั่งญี่ปุ่นสองนายในพื้นที่ที่พักอาศัย หลินซือไข่ จอร์จและแจ็คร่วมมือกันเพื่อจับกุมไว้ แจ็คได้บอกกับจอร์จว่าเราจำเป็นต้องปิดปากพวกนั้นเสีย แต่จอร์จนั้นไม่เห็นด้วย เช้าวันถัดมา ขณะเดินทาง จอร์จได้ยินเสียงปืนไล่หลังมาจากอาคารที่กุมตัวหน่วยสำรวจ เมื่อเข้าไปถึงพบว่าทั้งสองคนที่ถูกจับกุมตัวเมื่อคืนนั้นได้ถูกสังหารเสียชีวิตไปแล้ว นี่คือน้ำมือของหลิวซื่อไข่เป็นคนสังหาร ทางกลุ่มของจอร์จได้เดินทางไปสักพัก ก็ได้เจอเข้ากับกลุ่มลาดตระเวนของฝั่งญี่ปุ่น ที่คอยตรวจคนผ่านทางอยู่ พวกญี่ปุ่นก็พยายามขอเอกสารย้ายถิ่น และการตรวจสัมภาระของกลุ่มที่เดินทางกันมา ก่อนที่พบว่าหมวกของเด็กคนหนึ่งที่ใส่อยู่นั้น เป็นหมวกจากหน่วยสำรวจที่ถูกส่งออกไป เมื่อโดนซักถามไประยะหนึ่ง หลิวซื่อไข่หยิบปืนที่ซ่อนไว้หวังว่าจะต่อสู้กับพวกทหารญี่ปุ่น เมื่อเห็นท่าทีที่ไม่สงบ หัวหน้านายกองของฝั่งญี่ปุ่นจึงตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้า เสียงดังนั่นมันทำให้ม้าตกใจและดีดเกวียน จนทำให้ข้าวของต่างๆกระจัดกระจายล้มไปทับหลิวซื่อไข่ที่กำลังคว้าปืนเตรียมยิง ตกค่ำหลิวซื่อไข่อาการสาหัสจากการโดนเกวียนและสัมภาระทับ จอร์จได้เพียงแต่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับเขาในคืนนั้น เช้าวันถัดมา หิมะเริ่มปกคลุมภูเขาที่ต้องเดินทาง การคมนาคมนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากจากพายุหิมะและสภาพอากาศอันหนาวเหน็บในช่วงพลบค่ำมรสุมความยากลำบากพัดพาใส่พวกเขาอย่างจัง จนในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็เป็นผล พวกเขาเดินทางไกลจนมาถึงอีกฟากหนึ่งของตอนเหนือ เมืองหลานโจวที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกับริมแม่น้ำเหลือง พวกเขาเดินทางเข้าเมืองกันก่อนที่จะพบกับทหารญี่ปุ่นที่เฝ้าประจำการอยู่ณเมืองแห่งนั้นด้วย ลีและจอร์จถูกพาตัวไปพบกับเจ้าเมืองแห่งนั้น และได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี พร้อมทั้งได้รับข้อเสนอให้ยืมรถบรรทุกจากเจ้าเมือง เพื่อแบกสัมภาระช่วยในการเดินทางครั้งนี้อีกด้วย ตกค่ำในคืนนั้น จอร์จและลีที่ร่วมเดินทางด้วยกันเป็นเวลา3 เดือน หลังจากที่เขาได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม ก็ได้มีความสัมพันธ์ในค่ำคืนนั้นเอง เช้าวันถัดมา การเดินทางด้วยรถบรรทุกนั้นเป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้น พวกเขาต้องเดินทางข้ามทะเลทราย ระหว่างที่กำลังเปลี่ยนอะไหล่รถยนต์ พวกเขาก็ได้พบกับพายุทะเลทราย แต่พวกเขาก็สามารถเอาตัวรอดมาได้อย่างไม่น่ากังวลใจ จนในที่สุดพวกเขาและเด็กๆกว่า 60 ชีวิต ก็เดินทางมาถึงเมืองฉานตาน เมืองที่เป็นหมุดหมายสำหรับการเดินทางในอพยพครั้งนี้ พวกเขาได้รับพื้นที่อันเป็นวัดร้างแห่งหนึ่งเป็นที่พักอาศัย จอร์จและเด็กๆช่วยกันบูรณะทำความสะอาดพื้นที่วัดและสิ่งก่อสร้าง รวมไปถึงสร้างอารยธรรมทั้งเครื่องปั่นไฟ การเกษตรใหม่เสียหมด เช้าวันหนึ่งจอร์จกำลังร่วมดื่มกาแฟกับลี แล้วลีได้ฟุบหมดสติลงกระทันหัน ทุกคนหวาดวิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อยื้อชีวิตของเขา แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ทันเสียแล้ว ลีได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน เนื่องจากร่างกายที่ล้าสะสม และโรคที่เข้ามารุมเร้าอย่างกระทันหัน เด็กๆร่วมกันเขียนชื่อของตนบนผ้าสีขาวและนำไปห่อเธอ จอร์จฝังเขาไว้ณที่แห่งนั้น สถานที่ที่เป็นดังโอกาสสำหรับเด็กๆ ให้ได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตดังที่เด็กๆเหล่านั้นควรได้รับ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง ของจอร์จ ไอวินฮอกส์ นักข่าวนักวารสาร ผู้อุทิศตนช่วยชีวิตให้กับเด็กๆนับ 60 ราย ที่ได้ใช้ชีวิตต่อ